จิตให้มีสมาธิคือจิตตั้งมั่น ในกุศลธรรม กุศลธรรม คือจิตที่มีสติอันชอบ ระลึกรู้ตัวชอบ อันนี้สำคัญมาก ความหลงความลืมเป็นภัยของ ความสงบเป็นภัยของความสุข ถ้าสติดีสามารถระลึกสิ่งที่ดีๆมาประดับ ตัวของเรา สิ่งที่ไม่ดีมันไม่หลงไปหยิบเอาสิ่งที่ผิด เหมือนกับคนแม่ครัวไปหยิบของผิดไปเอายาฆ่าแมลงมาใส่อาหารอย่างนั้น เพราะการเก็บไม่เรียบร้อยการ ทำไม่สติไม่สมบูรณ์ ในชั้นใดแต่จริงไม่มีเจตนาทุกคนแม่ครัวทำงานก็เพราะต้องการให้ อย่างดีที่สุดแต่มันเผลอ ไม่มีสติ เมื่อมันผิดพลาดไปแล้วมันก็เสีย ฉันใด การที่สติหลงลืมที่เราไม่สามารถ ที่รักษาปกติ คือความสงบและความสุขและความดีความเจริญของชีวิตไปได้ ก็เพราะความเผลอนี่เองเพราะความบกพร่อง ไม่สมบูรณ์ในด้านความคิด ไม่สมบูรณ์ในด้านความดำริ ไม่สมบูรณ์ในด้านการกระทำและไม่สมบูรณ์ใน ด้านการพูด ถ้าเราได้อบรมการพูดการทำการคิดที่สมบูรณ์แล้ว หรือให้สมบูรณ์แล้ว ความผิดพลาด ย่อมน้อยมาก เป็นไปเพื่อความก้าวหน้า เข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความสุขและเข้าสู่ความเจริญ ความคิดที่สมบูรณ์พระพุทธเจ้าวางหลักไว้แล้วเป็นแนวทาง ให้เราได้ยึดเป็นหลัก นอกจากนั้นเราก็มาบำรุงเพิ่มเติมให้ งอกงาม ผลิดอกออกผลด้วยความ ฉลาด จากทุนคือพระพุทธเจ้าวางหลักให้แล้ว เช่นว่าท่านเตือนให้รักษากายให้เรียบร้อยเรียกว่าศีล รักษาวาจาเรียบร้อยก็เรียกว่ารักษาศีลรักษาตัวของเรา ความเรียบร้อยทำให้เรามีสติทำให้เราเป็นคนฉลาด ในการที่ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีหรือชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เรียบร้อยนั่นแหละ สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่เลื่อนเล่อ ความไม่เรียบร้อยความผิดพลาดก็มาจากความเลื่อนเล่อ มาจากความไม่เตรียมพร้อมคือความประมาท ของเราเอง ปล่อยส่งจิตไปตามอารมณ์ต่างๆไปในนอก ห่างไกล เพราะมูล ของความคิดมันอยู่ภายใน ถ้าเราคิดชอบภายในชอบแล้ว แสดงออกไปมันก็ชอบตามกัน ถ้าเราคิดไม่ชอบแล้ว พูดก็ตามทำก็ตามไม่ชอบ นี่เป็นพยานหลักฐานในเราก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีมีอยู่ทุกคนที่ผิดพลาดอย่างนี้ แต่ทุกคนก็ควรจะมีสติระลึก ว่าผิดก็เคยผิดมาแล้วถูกก็เคยถูกมาแล้วเราก็เลือกให้มันได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด แล้วต่อไปเราก็จะให้ผิดกันน้อยมาก มีปัญหาให้น้อยมากมีเรื่องราวให้น้อยมากในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าอยู่ในวัดไม่ว่าอยู่ในบ้าน ในบ้านก็มีปัญหาถ้าจิตเรามีปัญหา ในวัดก็มีปัญหาถ้าจิตของเรามีปัญหา อยู่ในป่าที่สงบสงัดถ้าจิตของเรามีปัญหามีความไม่สงบแล้วไปอยู่ไม่ได้ สงบไม่ได้ เพราะปัญหาอยู่ที่จิตของเราที่ได้รับการอบรม การฝึกฝนเพราะฉะนั้นจึงมีศาสนาจึงมีวัดจึงมีครูบาอาจารย์ เป็นที่ยึดเป็นที่ <coughs> ดำเนิน เรียกว่าเสวนาปัจจัยการคบค้าสมาคม การใกล้ชิด อยู่ร่วมกัน กับผู้ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม ทำให้เราได้เห็นทำให้เราได้ยินทำให้เราได้ความฉลาด ทำให้เราเกิดความรู้ตัว ได้ความสมบูรณ์ในด้วยความคิด สมบูรณ์ด้วยการกระทำให้เกิดผลคือความสงบ ตัดออกซึ่งปัญหาต่างๆ ที่เคยมีก็ บรรเทาเบาบาง ลดน้อยถอยลง ตามลำดับตามลำดับจนได้ถึงความสงบในที่สุด ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้วางหลักกฎเกณฑ์หลายอย่าง มีคำหนึ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ว่า ความสงบอยู่ฝั่งโน้น ความสุขอยู่ฝั่งโน้นบัณฑิตอยู่ฝั่งโน้นกุศลทั้งหลายอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้คือความ ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นผู้ที่จะถึงความสงบผู้จะถึงความสุขผู้จะถึงบัณฑิตจะต้องพยายามข้ามไปให้ถึงทางโน้น ท่านยังได้พูดว่าสัทธายะกรติโอคัง ผู้ที่จะข้ามโอคะในระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งโน้นได้ด้วยศรัทธา จึงจะได้ถึงฝั่ง จึงจะได้ถึงได้ไปอยู่ร่วมกับบัณฑิต ไปอยู่ร่วมกับคนดีฝั่งนี้ถ้าแต่เรา รู้อยู่แล้ว มันชุลมุนวุ่นวาย ผสมผสานกันเลือกไม่ได้ เราพยายามที่จะทำดีที่สุดแต่ก็มีอุปสรรคหลายอย่าง เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องอาศัยบำรุงศรัทธาความเชื่อ ในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละจะ เปรียบ เหมือนเราจะข้ามไป ศรัทธายตติโอคังปมาเดนะอนวัง ความไม่ประมาทเปรียบเหมือนเรือข้ามแม่น้ำ ศรัทธา เป็นพลัง ที่เราจะแสวงหาเรือได้ กำลังที่เราจะใช้เรือนั่นให้ถึงโน่น วิริเยนะดุกมัจเจติ พ้นจากฝั่งอันทุกข์กันดารลำบากอันนี้ได้ด้วยความเพียรพยายาม ปัญญายะปริสุทธิ ความบริสุทธิ์ของจิตใจ เมื่อเราไปถึงฝั่งโน้นแล้ว สะอาดอยู่กับพวกสะอาดกลุ่มสะอาด ดินแดนแห่งสะอาดดินแดนแห่งความสงบ ดินแดนแห่งความสุข ทีนี้เราก็ มาพิจารณาที่พระองค์ได้ทรงตรัสอย่างนี้ ในมนุษย์โลกก็ยังมีสวรรค์ ที่ละเอียดกว่าประณีตกว่า ภาระน้อยกว่ามนุษย์ การทำบาปน้อยกว่ามนุษย์มาก มนุษย์มีสิ่งบีบคั้นจำเป็นจะต้องดิ้นรนจะต้องหาจะต้องทำ ในระหว่างมนุษย์มากด้วยกันเอารัดเอาเปรียบกันร้อยแปด ในชั้นสวรรค์อย่างนั้นไม่มี ในชั้นสวรรค์ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีอะไรไม่มีป่าช้าไม่มีเหมือนกับมนุษย์นี่ มันก็ประณีตกว่าละเอียดกว่า ยิ่งพรหม โลกแล้วก็มีความสุขละเอียดกว่านั้นอีก ผู้ที่จะไปสวรรค์ไปได้ด้วยอย่างไรนี่ ก็ไปด้วยศรัทธาความเชื่อในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าที่ว่าให้ละความชั่วทำความดี ถ้าเราทำความชั่วอยู่ไปอยู่กับพวกเขาไม่ได้ ไม่ให้อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำความดี มีทาน มีศีล ภาวนา เมื่อเราทำอยู่เสมอความดีอันนั้นนะ มาเป็นพลังให้ เรียกว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ความดีอันนั้นจำแนกแบ่งให้เรา ให้ไปอยู่ในกลุ่มคนที่ดีในชั้นที่ดี ไม่ให้ปะปนกัน ยิ่งในพรหมโลก มีความสุขความรุ่งเรืองความผ่องใสละเอียดประณีตกว่า ในชั้นสวรรค์อีก จะถึงพรหมโลกนั้นไปได้โดยมโนกรรม คือการภาวนา เข้าฌานเข้าสมาบัติได้ อยู่ด้วยความสุขอันละเอียด ประณีต ไม่มีขันธ์หยาบๆเหล่านี้ติดตามไปด้วยเลย มีชั้นละเอียดกว่าพรหมโลกอีก ก็คือโลกุตระ อยู่ฝั่งโน้นทางนั้น จะถึงได้ก็ กำลังศรัทธากำลังความเพียรพยายามชอบ กำลังสติระลึกชอบกำลังสมาธิชอบกำลังปัญญาชอบ ถ้าเราอบรมอินทรีย์ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาให้แก่กล้าให้สมบูรณ์ความชอบนี่แล้ว ถึงไหนก็ถึงกันเรียกว่าบารมีแก่กล้า เราจะไปอยู่ ชั้นไหนก็ได้ เพราะเรามีกำลังพอในตัว ฉะนั้นเราทั้งหลายพยายามตั้งใจสร้างบารมี เพื่อให้พ้นจากดินแดนอันกันดาร ให้ไปถึงสถานที่ร่มรื่นและราบรื่น ที่มีความสงบความเย็นใจ ที่มีความสุขใจมีอยู่ ถ้าเรายัง อยากจะพิสูจน์ก็มานั่งภาวนาละความอารมณ์หยาบๆของเราตามระดับดับลองดูเราจะรู้ว่าโอ้มีจริงๆอารมณ์วุ่นวายที่มีในจิตใจเราพยายามมีสติสร้างอยู่สงบละลองดูเราเอาใจเราเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะสำคัญอยู่ที่ใจพระองค์ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายสำเร็จมาจากใจ ถ้าใจของเราละอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรจะติดตามไปเลย ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเลยที่มันเกิดขึ้นนี่เพราะใจเราชอบเพราะใจเราหลง ถ้าใจไม่หลงแล้วไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา มันเรื่องที่เราคนเดียวเพราะฉะนั้น ได้ยินได้ฟังและกำหนดจดจำให้ดีตั้งใจรับพร